ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กหงแดง ที่เล่นเกมก็มา ดูบอลก็มี และช่วงนี้คือ คุยบอลนอกเกมที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับทีมลิเวอร์พูลและคุยเรื่องฟุตบอลนอกสนามกันครับ
คืนวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เวลา ห้าทุ่มครึ่ง ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกเกมที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาล แฟนบอลทั่วโลกตั้งตารอ
ก่อนที่จะรับชมรับฟังคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
มาดูบทวิเคราะห์ของเกมนี้กันครับ สถิติพบกันล่าสุดจบด้วยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สาม ประตูต่อศูนย์ในเลกแรกที่ผ่านมา โดยแมนซิตี้มีสถิติการยิงเข้ากรอบและโอกาสทำประตูมากกว่าอย่างชัดเจน สถิติเจอกันย้อนหลังทั้งหมด หกสิบสอง นัดจากทุกรายการ ลิเวอร์พูลชนะ ยี่สิบสาม นัด แมนซิตี้ชนะ ยี่สิบแปด นัด เสมอกัน สิบเอ็ด นัด นอกจากนี้สถิติชี้ให้เห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเกมที่เจอกันโอกาสยิงประตูรวมกัน สอง ประตูหรือมากกว่านั้น มาดูฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มจากลิเวอร์พูลครับ หก เกมล่าสุดจากทุกรายการชนะถึง สี่ แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง เฉลี่ยยิงประตูมากกว่า สาม ประตูต่อเกมและมีเกมรุกอย่างเอกิติเก้แล้วก็โฟลินเวียที่ฟอร์มกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ และการเล่นที่ดุดันของทีมเมื่อเล่นเป็นเจ้าบ้าน สำหรับแมนซิตี้ใน หก เกมล่าสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ถึง สอง ผลงานเกมเยือนในช่วงหลังยังไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ และมีการยิงเฉลี่ยประตูมากกว่า หนึ่งจุดห้า ประตูต่อเกม ภาพรวมของทั้งคู่ถือว่าเป็นฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนัก แต่อย่างไรก็ดีครับทั้งสองทีมยังคงมีการจบสกอร์และก็การเล่นที่รวดเร็ว และเปิดแลกกันมากกว่าที่จะเล่นเกมรับแบบรัดกุม มาดู line up ที่คาดว่าจะลงสนามกันนะครับ
ถ้ากำลังมองหาของทานเล่นระหว่างดูบอล ขอแนะนำสาหร่ายแผ่นทอดกรอบโคคิริว้าวซีวีดกรอบหอม แซ่บอร่อย มีให้เลือกถึง สาม รสชาติ เคี้ยวเพลิน ดูบอลสนุกขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าทุกแมตช์อร่อยขึ้น แค่มีโคคิริว้าวซีวีดสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
เริ่มจากลิเวอร์พูลครับ คาดว่าจะมาในแผนของ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ กองหลังไล่จากซ้ายคือเคอร์เคส ทางแบ็คขวาน่าจะถอยโซบอสไลน์มายืนแทนก่อน เซนเตอร์คู่จะเป็นฟานไดคู่กับโคนาเต้ ขยับมาที่กองกลางเป็นกาเฟนแบก แม็กซ์อลิเตอร์ แล้วก็โฟเรนเบียส สามกองหน้าครับ กักโป ซาร่า แล้วก็ฮูโก อิกิติเก้ โดยแนวรับยังมีปัญหาขาดผู้เล่นตัวหลากหลายรายและเกมรุกยังเต็มไปด้วยความเร็วและเทคนิค มีฟอร์มกำลังเรียกความมั่นใจหลังจากเอาชนะนิวคาสเซิลไป สี่ ประตูต่อหนึ่งในเกมล่าสุด มาดูทางแมนซิตี้คาดว่าน่าจะลงสนามมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เริ่มจากผู้รักษาประตูดอนนารุมม่า แบ็คขวาน่าจะเป็นไรลี่ แบ็คซ้ายจะเป็นนูเนส เซนเตอร์คู่น่าจะเป็นเกฮีคู่กับคูซานอฟ กลางตัวรับจะเล่นคนเดียวคือโรดี้ ส่วนกลางรุกสี่ตัวครับ อาร์ตนูลี่ เซมินโย เบเนโดซินวา แล้วก็เซอร์กี้ ส่วนหน้าเป้าจะเป็นคนเดียวครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์ครับ โดยทางซิตี้มีผู้เล่นหลากหลายครับ แต่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ซึ่งส่งผลในระยะบอลกลางและบอลจังหวะสอง แต่ก็ยังมีเกมรุกที่ยังน่ากลัวเหมือนเดิมครับ วิเคราะห์รูปเกมในครึ่งแรกครับ ทั้งสองทีมจะบุกใส่กันอย่างรวดเร็วเพื่อชิงความได้เปรียบ ลิเวอร์พูลจะเน้นการบีบพื้นที่สูงและพยายามเล่นจังหวะให้ฉับไวขึ้น ทางแมนซิตี้อาจจะเล่นประคองบอลและเปิดเกมมาด้านทางซ้ายขวา และอาจจะใช้ความเร็วของเซเมนโยเพื่อพาบอลขึ้นไป และคาดว่าครึ่งแรกอาจจะจบลงที่เสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หรือแมนซิตี้ขึ้นนำก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังเกมจะเปิดแลกมากขึ้นโดยทั้งสองทีมต้องการผลสกอร์การแข่งขัน แมนซิตี้อาจจะครองบอลมากขึ้นและพยายามฉวยโอกาสจังหวะท้ายเกม และอาจจะมีสกอร์เพิ่มขึ้นและสกอร์อาจจะสูงกว่าเดิมมากกว่าครึ่งแรก สรุปโดยรวมอาจจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันอย่างสนุก โอกาสยิงและจบสกอร์ของทั้งสองทีม โดยทั้งคู่จะไม่เน้นรัดกุมจนเกินไปนะครับ คาดการณ์สกอร์ที่จะเกิดขึ้น ลิเวอร์พูลอาจเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ไป สองประตูต่อสอง หรืออาจจะเป็นเกมบุกมาชนะของแมนซิตี้ หนึ่งประตูต่อสอง โดยมีโอกาสเช่นกัน เป็นเกมที่จะขึ้นอยู่กับแดนกลางและการจบสกอร์ของทั้งสองทีมด้วยนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมบิ๊กแมตช์ในสัปดาห์นี้ ทั้งสองทีมยังมีลุ้นตำแหน่งหัวตาราง นักเตะดาวเด่นของลิเวอร์พูลจะเป็นอิกิติเก้กับฟลอเรนเวียตส่วนแมนซิตี้จะเป็นฮาแลนด์กับเซเมนโยจะเป็นบทบาทสำคัญจังหวะจบสกอร์ของเกมนี้ครับ นักเตะที่จะลงสนามอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก่อนวันแข่งขันนะครับ ยังไงแล้วก็รอติดตามกันต่อนะครับ นี่คือพรีวิวเกมการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้ เพื่อนๆคิดเห็นว่าสกอร์จะเป็นแบบไหน ใครจะเป็นฮีโร่ของเกมนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ถ้ากำลังมองหาของทานเล่นระหว่างดูบอล ขอแนะนำสาหร่ายแผ่นทอดกรอบโคคิริว้าวซีวีดกรอบหอม แซ่บอร่อย มีให้เลือกถึง สาม รสชาติ เคี้ยวเพลิน ดูบอลสนุกขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าทุกแมตช์อร่อยขึ้น แค่มีโคคิริว้าวซีวีด
สั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ